เวลาที่เราไปเล่นสวนน้ำ เครื่องเล่นที่เป็นไฮไลท์ที่หลายคนไม่ควรพลาดก็คือสไลเดอร์ ถ้าคุณคิดว่าสไลเดอร์เป็นเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆแล้วก็ ขอบอกเลยว่าคุณกำลังคิดผิด เพราะโลกนี้ยังมีสไลเดอร์ที่สูงและอันตรายที่เก็บไว้ให้ผู้ใหญ่เล่นเท่านั้น และในวันนี้ NextTopTen เราได้จัด 10 อันดับสไลเดอร์ที่สูงที่สุดในโลกมาฝากกัน แต่ละอันสูงและน่ากลัวขนาดไหน ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับที่ 10 X Treme faser ประเทศเยอรมัน เริ่มกันที่เบาๆ กับสไลเดอร์ที่มีความสูงถึง 16 เมตร อย่าง X Treme faser ในสวนสนุก Galaxy Elling ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองมิวนิก ประเทศเยอรมัน โดยที่ผู้เล่นจะสไลด์ตัวลงมาจากท่อทึบจนถึงปลายท่อของสไลเดอร์ นอกจากจะมีความสูงที่เท่ากับตึกหลายชั้นแล้ว สไลเดอร์เครื่องนี้ยังมีระยะทางที่ยาวถึง 67 เมตร ให้คุณสไลด์ตัวลงมาอย่างเร็วและแรง ด้วยความเร็ว 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จนติดอันดับหนึ่งในสไลเดอร์ที่มีความเร็วมากที่สุดในโลก จนถึงขนาดมีรายงานว่าเมื่อปี 2012 เคยมีผู้หญิง 6 คนได้รับบาดเจ็บบริเวณอวัยวะเพศ จากการเล่นสไลเดอร์ความเร็วสูงเครื่องนี้เลยด้วย อันดับที่ 9 Le Geant ประเทศฝรั่งเศส ขยับความสูงขึ้นมาอีกนิด กับสไลเดอร์ที่มีความสูง 33 เมตร อย่าง Le Geant สไลเดอร์สุดท้าทาย ที่จะทำให้คุณต้องตื่นเต้นกับการสไลด์ตัวลงมาตามทางที่เปิดให้เห็นท้องฟ้ากว้าง ด้วยความเร็วและแรงถึง 79 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จนแทบจะเป็นลมเลยทีเดียว ซึ่งสไลเดอร์เครื่องนี้ตั้งอยู่ในสวนน้ำที่เคยมีชื่อว่า Splash World ก่อนจะเปลี่ยนมาเป็น Wave Island โดยสวนน้ำแห่งนี้ตั้งอยู่ในเมืองมอนทูของประเทศฝรั่งเศส ซึ่งนอกจากจะมีสไลเดอร์แล้ว ที่นี่ยังมีเครื่องเล่นสุดท้าทายอีกหลายอย่าง ที่รอให้คุณมาสัมผัสสักครั้งหนึ่ง อันดับที่ 8 Summit Plummet ประเทศสหรัฐอเมริกา มากันที่สไลเดอร์ที่มีการออกแบบและมีเอกลักษณ์อย่างเฉพาะตัว สไลเดอร์ที่ตั้งอยู่ในสวนน้ำ Blizzard Beach ในพื้นที่ของดิสนีย์เวิลด์ที่ตั้งอยู่ในเมืองออร์แลนโด รัฐฟลอริดา โดยในสวนน้ำแห่งนี้ถูกตกแต่งอย่างอลังการด้วยธีมหิมะที่มีแห่งเดียวในโลก ทำให้คุณรู้สึกเหมือนลงมาจากภูเขาหิมะที่มีความสูงชัน ผ่านร่องน้ำแคบๆ ไปจนสุดสาย หากคุณคิดว่าเครื่องเล่นของดิสนีย์จะเป็นอะไรที่ดูเด็กๆ เบาๆ ก็ต้องคิดใหม่ เพราะสไลเดอร์เครื่องนี้มีความสูงถึง 36.6 เมตร วัดความเร็วได้ 97 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แถมช่วงระยะปล่อยตัวมีความชันเกือบ 90 องศา ที่มากพอจะทำให้เสียวท้องได้ หากใครมีโอกาสได้มาเที่ยวดิสนีย์เวิลด์ในเมืองออร์แลนโด ต้องไม่พลาดมาเล่นเครื่องเล่นที่นี่ อันดับที่ 7 Deep Water Dive ประเทศสหรัฐอเมริกา สไลเดอร์ในสวนน้ำ Kentucky Kingdom ก่อนหน้านี้เคยปิดปรับปรุงและกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งในปีค.ศ. 2014 ด้วยความอลังการงานสร้างมากกว่าเดิม และยังถูกจัดให้เป็นสวนน้ำที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกาอีกด้วย โดยผู้เล่นจะถูกนำตัวเข้าไปใส่ในแคปซูล จากนั้นจะมีเสียงประกาศนับ 1 ถึง 3 เมื่อสิ้นสุดการประกาศ ผู้เล่นจะถูกปล่อยตัวลงมาจากความสูง 36.9 เมตร ซึ่งตลอดระยะทางยาวประมาณ 114.9 เมตรนั้น มีความชันถึง 70 องศา แถมนอกจากสไลเดอร์แล้วที่นี่ยังมีเครื่องเล่นอย่างอื่นด้วย ใครที่มีโอกาสไปเที่ยวอเมริกา อย่าพลาดมาท้าทายความกล้าที่สไลเดอร์ในสวนน้ำแห่งนี้กันนะคะ อันดับที่ 6 โคคิริบอดี้พันประเทศสหรัฐอเมริกา นี่คือสไลเดอร์อีกแห่งหนึ่งในอเมริกาที่เราอยากแนะนำให้คุณไปเล่น สไลเดอร์ที่ตั้งอยู่ในสวนน้ำ Volcano Bay ในสวนสนุก Universal ของเมืองออร์แลนโด เพราะนี่คือสไลเดอร์ที่มีความสูงถึง 38.1 เมตร และมีความชันถึง 70 องศา ที่พอถึงพื้นข้างล่างอาจทำให้หลายคนเสียววูบตรงท้องได้ ซึ่งต้นแบบของสไลเดอร์เครื่องนี้มาจากเทพเจ้าภูเขาไฟที่เรียกกันว่าวอลโดยผู้เล่นจะถูกนำตัวเข้าไปใส่ในแคปซูล ก่อนจะถูกปล่อยลงมาอย่างรวดเร็ว ในท่อทึบไปตามทางที่ฉวัดเฉวียวสุดเร้าใจ อันดับที่ 5 Meteor ประเทศบราซิล เครื่องเล่นในสวนน้ำ Wet and Wild Sao Paulo ที่ตั้งอยู่ในรัฐเซาเปาโลของประเทศบราซิล ซึ่งสวนน้ำแห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่ท่องเที่ยวยอดนิยม ที่ผู้คนจะมาเที่ยวพักผ่อนในช่วงวันหยุดกัน แต่ก็คงไม่มีเครื่องเล่นเครื่องไหน ที่จะตื่นเต้นเร้าใจเท่ากับสไลเดอร์ Meteor อีกแล้ว เพราะคุณจะถูกปล่อยลงมาจากแคปซูลที่มีความสูงถึง 40 เมตร ด้วยความเร็ว 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กับความชันที่ 70 องศา บนรางเปิดให้เห็นท้องฟ้า ซึ่งใช้เวลาแค่เพียงพริบตาเท่านั้น คุณก็มาถึงปลายทางของสไลเดอร์แล้ว ใครที่อยากทดสอบความกล้า ไม่ควรพลาดกับสไลเดอร์เครื่องนี้เลย อันดับที่ 4 Insano ประเทศบราซิล หนึ่งในเครื่องเล่นของสวนน้ำ ย่านเมืองฟอร์ตาเลซา Insano เป็นเครื่องเล่นสไลเดอร์ที่ชวนหวาดเสียวอันดับต้นๆของโลก โดยสไลเดอร์เครื่องนี้ถูกสร้างขึ้นในปีค.ศ. 1989 และมีความสูงมากถึง 41 เมตร ทั้งสูงทั้งชันขนาดนี้ แรงโน้มถ่วงก็ยิ่งฉุดกระชากให้ผู้เล่นสไลด์ดิ่งลงมายังเบื้องล่าง ด้วยความเร็วถึง 105 กิโลเมตรต่อ 5 วินาที ซึ่งเป็นความเร็วที่เกือบจะเท่ารถซุปเปอร์คาร์อย่างเฟอร์รารี่เลย ดังนั้นสไลเดอร์เครื่องนี้จึงไม่เหมาะกับหญิงที่ตั้งครรภ์อ่อนๆ ผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจ หรือคนที่มีปัญหาไขกระดูกและข้อ ทางที่ดีเล่นอะไรที่เบาลงมาน่าจะดีกว่า อันดับที่ 3 กัปตันสเปซมาร์เกอร์ ประเทศอิตาลี สำหรับคนที่ไม่กล้าขึ้นสไลเดอร์คนเดียว อยากได้เพื่อนสักคนขึ้นไปเล่นและลงมาพร้อมกัน จะต้องสนใจเจ้าสไลเดอร์เครื่องนี้แน่นอน กับกัปตันสเปซมาร์เกอร์ สไลเดอร์ในสวนน้ำอควาเลนเดีย อควาพาร์ค ที่ตั้งอยู่ในเมืองเวนิสของประเทศอิตาลี โดยสไลเดอร์เครื่องนี้จะให้ผู้เล่นนั่งบนแพยางพองลมที่สามารถนั่งซ้อนกันได้ถึง 4 คน จากนั้นแพยางนี้จะค่อยๆ พาคุณกับเพื่อนไหลลงมาจากความสูง 42 เมตร ด้วยความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีความชันตลอดระยะทางอยู่ที่ 60 องศา ให้คุณกับเพื่อนกรี๊ดกันให้สุดเสียง แต่นอกจากความสูงที่แทบจะทำให้คนเป็นลมคาแพยางแล้ว ใครที่ชื่นชอบทั้งธรรมชาติและวิวตึกสูงก็ไม่ควรพลาดสวนน้ำนี้ด้วยเช่นกัน เพราะตัวสวนน้ำเต็มไปด้วยธรรมชาติสีเขียวที่มองแล้วรู้สึกสบายตา และเมื่อขึ้นไปยังจุดสูงสุดของสไลเดอร์ คุณก็จะได้เห็นวิวทิวทัศน์จากอาคาร สิ่งก่อสร้าง และยอดตึกสูงๆอีกด้วย เรียกได้ว่ามาสวนน้ำที่เดียวได้ครบทั้งความตื่นเต้นและวิวสวยๆ อันดับที่ 2 Kilimanjaro ประเทศบราซิล ตั้งอยู่ในอัลเดดัสอากาศพาร์ครีสอร์ท รีสอร์ทขนาดใหญ่และสวนน้ำที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของริโอเดจาเนโร ซึ่งสไลเดอร์เครื่องนี้ได้รับรางวัลการันตี ทั้งเหรียญเงินและเหรียญทอง ให้เป็นเครื่องเล่นสไลเดอร์ที่สูงที่สุดในโลก นอกจากสไลเดอร์เครื่องนี้จะสูงถึง 49 เมตรแล้ว ความแปลกแหวกแนวของมันยังอยู่ที่การสร้าง เพราะมันถูกสร้างในช่องว่างของเนินเขา จนดูเหมือนจะถูกกลืนกินเข้าไป และสไลเดอร์เครื่องนี้ยังมีความชันถึง 60 องศา รวมถึงความเร็วแรงทะลุน้ำ 94 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเพียง 5 วินาที ก็สามารถมาถึงจุดหมายปลายทางได้โดยสวัสดิภาพ และยังเป็น 5 วินาทีที่ตึงตาตึงใจไปอีกนานด้วย อันดับที่ 1 Verrückt ประเทศสหรัฐอเมริกา ตั้งอยู่ที่สวนน้ำ Schlitterbahn Water Park ในรัฐแคนซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งสไลเดอร์เครื่องนี้มีความสูงที่ชวนให้เสียวสันหลังถึง 52 เมตร โดยผู้เล่นจะนั่งอยู่บนแพยาง 4 ที่นั่ง ที่ค่อยๆไหลลงมาด้วยความเร็วประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก่อนจะพุ่งขึ้นบนเนินที่สูงระดับตึกประมาณ 5 ชั้น แล้วไหลลงมาอีกครั้ง นอกจากนี้สไลเดอร์เครื่องนี้ได้รับการจัดอันดับให้เป็นสไลเดอร์ที่สูงที่สุดในโลกแล้ว สไลเดอร์เครื่องนี้ยังถูกเทียบกับสิ่งต่างๆ อีกว่ามีความสูงที่มากกว่าน้ำตกไนแองการา มีความเร็วที่มากกว่าเสือชีต้า และมีเนินชันที่มากกว่าลานสกี แต่น่าเสียดายที่เราคงไม่มีโอกาสได้เล่นสไลเดอร์เครื่องนี้อีกต่อไปแล้ว เนื่องจากเหตุการณ์อันน่าสลดในอดีต เมื่อมีเด็กชายอายุ 10 ขวบ เสียชีวิตจากการบาดเจ็บที่คออย่างรุนแรง ระหว่างการเล่นสไลเดอร์ ทำให้สไลเดอร์เครื่องนี้ต้องปิดตัวลงในปีค.ศ.
2017 และนี่ก็คือ 10 อันดับสไลเดอร์ที่มีความสูงที่สุดในโลกที่เรานำมาฝากกัน ถ้าเทียบกับตึกสูงๆแล้ว ก็เท่ากับตึกหลายสิบชั้น ใครที่กลัวความสูง เจอสไลเดอร์พวกนี้เข้าไปคงเป็นลมกันแน่ๆ แล้วคุณล่ะ อยากลองเล่นสไลเดอร์พวกนี้สักครั้งไหม และถ้าคุณอยากให้เราจัดอันดับเรื่องอะไรอีก คอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ NextTopTen ค่ะ